ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ หลายคนเตรียมแผนใช้เงินกันแล้วใช่ไหมคะ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเรามีวิธีการที่จะใช้เงินให้รอดในช่วงส่งท้ายปลายปีมาฝากกันด้วย เพราะว่าใช้เงินเยอะแบบนี้หลายคนไม่ระวังอาจจะเป็นหนี้ในอนาคตก็ได้นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าแต่ละวิธีมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ ลองซื้อของมือสองสภาพดีนะคะ โดยเฉพาะบรรดาของที่อยู่ในโลกของโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะขายใน Facebook หรือว่า Instagram ลองซื้อของเหล่านี้ให้กับคนใกล้ตัวเป็นของขวัญดูก็ได้ เพราะว่าจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะทีเดียวแล้วค่ะ ข้อต่อมานะคะ เมื่อเราซื้อของมือสองสภาพดีแล้วนะคะ เราเองก็ต้องซื้อของอย่างมีเป้าหมายด้วยค่ะ อย่างเช่นเทศกาลต่างๆ ที่เราจะจัดตลอดสิ้นปี เช่นไปปาร์ตี้กับเพื่อน เจอกับครอบครัวนะคะทำบุญทางศาสนา หรือแม้แต่ให้รางวัลกับตัวเอง แต่ละอย่างก็จะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นถ้าเราให้เวลากับครอบครัว สาระสำคัญก็คือการใช้เวลาด้วยกันอย่างเต็มที่ อาจจะไม่จำเป็นต้องมีเรื่องของของขวัญ พร็อพประดับตกแต่ง หรือแม้แต่สินค้าที่จะใช้ในการทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ เพราะสาระสำคัญของการมีเวลาให้กับครอบครัวก็คือใช้เวลาร่วมกันมากกว่า ดังนั้นจะได้ประหยัดเงินแล้วก็จะได้ใช้เวลารวมถึงเงินนะคะ ไปตอบโจทย์ในแต่ละเป้าหมายได้อย่างชาญฉลาดมากยิ่งขึ้นค่ะต่อมานะคะ ถ้าใครกำลังจะเดินทางนะคะ แล้วก็จะต้องไปจับฉลากหรือว่าให้ของขวัญปีใหม่กับใคร ไม่ควรห่อของขวัญแล้วใส่เข้าไปในกระเป๋าเดินทางนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะเจอสนามบินนะคะ ขอให้เปิดกล่องของขวัญเสียอารมณ์นะคะ แล้วก็เสียสตางค์ห่อของขวัญโดยใช่เหตุ ทางที่ดีนะคะ ลองเลือกซื้อของออนไลน์ แล้วก็ให้เขาส่งไปที่บ้านในต่างจังหวัด หรือว่าในต่างประเทศ ถ้าคุณจะเดินทางไปเจอเพื่อนฝูงก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะก็คือควรเปิดใจให้กว้าง บางอย่างที่เราได้รับมาสุดท้ายเราอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ อย่างเช่น ถ้าครอบครัวนะคะใจดีซื้อเสื้อไฮโซนะคะราคาแพงให้กับเราทีเดียวเป็นของขวัญปีใหม่ แต่สุดท้ายไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ถ้าเอามาเก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้ก็เสียประโยชน์เปล่าๆ ลองนำไปขายมือสองนะคะ ลดราคาลงสักหน่อยเชื่อว่าน่าจะนำเงินก้อนนั้นไปซื้อของที่มีประโยชน์กับเราได้มากกว่า เปิดใจให้กว้างสักนิดหนึ่งนะคะสุดท้ายนะคะ หลายคนรู้เลยว่าพอช่วงปลายปีปุ๊บเนี่ยใช้เงินจำนวนมหาศาลทีเดียวนะคะ ทั้งเรื่องของขวัญเอ่ยนะคะ ของฝากให้รางวัลตัวเอง หรือไม่ก็ให้ของกับคนที่เรารักนะคะ ทางที่ดีควรหยอดกระปุกไว้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ จะมากน้อยก็แล้วแต่ค่าใช้จ่ายของเราในช่วงปลายปี จะได้ไม่มีภาระหนักหนาในช่วงเดือนมกราคมที่มีบิลของบัตรเครดิตมา แล้วก็ทำให้เราไม่มีกำลังที่จะจ่ายสุดท้ายอาจจะเป็นหนี้โดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะ เป็นเคล็ดลับดีๆที่นำมาฝากกันให้เราใช้เงินได้แบบไม่ขาดมือในช่วงเทศกาลแบบนี้ค่ะ